ปัญหาลูกท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งเบ่งถ่ายมากนานๆหลายวันถ่ายนะคะ ลูกท้องผูกทีนะคะ แม่นี่ก็แบบกังวลใจมาก คุณแม่ถามมาบอกว่าไฟเบอร์เด็กกล่องเขียวนี้นะคะ ลูกอายุ หก ปีขึ้นไปกินได้ไหม ก็จะต้องตอบว่าสามารถทานได้ค่ะ ไฟเบอร์เด็กนี้นะคะ สามารถทานได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป เด็กเล็กเด็กโตนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุก็คือสามารถที่จะกินไฟเบอร์กล่องเขียวนี้ได้ ลักษณะเป็นซองนะคะ แบบนี้สามารถที่จะเอาไปผสมนะคะ กับนมหรือน้ำนะคะ ปริมาณ สามสิบซีซีหรือประมาณ หนึ่ง ออนซ์นะคะ คนให้ละลายนะคะ แล้วก็สามารถให้ลูกทานได้นะคะ วันละหนึ่งซองในเวลาเดิมของทุกๆวัน ก็จะมีส่วนช่วยนะคะทำให้ลูกของเรานะคะ ขับถ่ายง่ายขับถ่ายดีขึ้นได้กล่องเขียวนี้นะคะ มีพรีไบโอติกแล้วก็มีโปรไบโอติกนะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้ทำให้ลำไส้นะคะทำงานได้ดีนะคะลำไส้ดีนะคะ ลูกก็จะขับถ่ายดีอึนิ่มได้ แล้วก็ลำไส้เองนะคะ ก็เป็นที่อยู่ของเซลล์ภูมิคุ้มกันมากมาย ถ้าลำไส้ดีนะคะ ภูมิคุ้มกันลูกก็จะดีตามไปด้วยนะคะ ก็มีส่วนนะคะ ช่วยทำให้ลูกแข็งแรงลดการเจ็บป่วยลูกได้ด้วยนะ แต่คุณแม่นะคะก็จะต้องส่งเสริมให้ลูกนะคะ กินอาหารที่หลากหลายนะคะ กินอาหารที่เป็นผักผลไม้ด้วย แต่ถ้าลูกไม่ยอมกินจริงๆนะคะ ไฟเบอร์เด็กกล่องนี้นะคะ ก็ช่วยตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้ได้ ลืมดื่มน้ำนะคะ ให้เพียงพอด้วยนะ วันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันนะคะ ได้นะ เพราะว่าน้ำเองก็จะช่วยทำให้อุจจาระนิ่มนะ แล้วก็ส่งเสริมให้ลูกค่ะวิ่งเล่นออกกำลังกายให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีนะคะ แล้วก็ฝึกการขับถ่ายให้ลูกนะคะ ในทุกๆวันนะคะ เหล่านี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกในเด็กได้ มองหาไฟเบอร์นะคะที่ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกได้นะคะ เริ่มกินได้ที่ลูกอายุ หก เดือนขึ้นไป ก็เลือกเป็นไฟเบอร์เด็กนะคะ กล่องเขียวกล่องนี้ได้กดได้ตะกร้าแม่ค่ะ